ขอบคุณจากหัวใจแม่อัง ทริปเวียดนามกลางดานัง 27-30 กค 2566 Happy Trip นะคะ มีความสุขสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักอาหาร หัวหน้าทัวร์ไกด์ท้องถิ่นที่คอยดูแลตลอดทริป สถานที่ท่องเที่ยวครบจบทุกไฮไลท์ นั่งกระเช้าขึ้นบนบานาฮิลและพักที่บนบานาฮิลด้วย อาหารหน้าตาแปลกๆ อร่อยมากๆ ไหว้พระขอพรวัดลิ้นอึง ล่องเรือกระด้งสุดฟินที่หมู่บ้านกัมทาน ลูกค้า happy แม่อังก็ยิ่ง happy ทริปถัดไปเราไปด้วยกันอีกนะคะ อบอุ่นมั่นใจไปกับด้วยรักทัวร์